สวัสดีครับ ขอต้อนรับเข้าสู่ เรื่องเล่าสยองขวัญ คืนนี้ ผมจะพาคุณไปพบกับประสบการณ์จริงของชายคนหนึ่ง ที่ขับรถกลับบ้านยามดึก บนถนนสายร้างในกรุงเทพมหานคร ถนนเส้นนี้ เวลากลางวัน เต็มไปด้วยผู้คน รถรานับไม่ถ้วน แต่พอถึงยามดึกสงัด มันกลับเงียบร้างวังเวง ราวกับเป็นถนนอีกเส้นหนึ่งที่ไม่คุ้นเคย และคืนหนึ่ง เขาได้เจอกับบางสิ่ง ที่ทำให้เขาไม่กล้าขับรถคนเดียวบนถนนเส้นนี้อีกเลย และนี่คือเรื่องเล่าที่ชื่อว่า ถนนร้างยามดึกกลางกรุง หากคุณชอบฟังเรื่องเล่าหลอนๆแบบนี้ อย่าลืมกดติดตามช่อง เรื่องเล่าสยองขวัญ เพื่อไม่พลาดทุกค่ำคืน ที่เราจะพาคุณไปสัมผัสเรื่องจริง ที่จะทำให้คุณขนลุกจนไม่กล้านอนคนเดียว
เรื่องนี้เป็นประสบการณ์จริงของชายวัยทำงานคนหนึ่ง ที่ต้องขับรถกลับบ้านทุกคืนดึก บ้านของเขาอยู่ย่านชานเมืองกรุงเทพ เส้นทางที่ต้องผ่านเป็นถนนสายเก่าที่คนไม่ค่อยใช้ในเวลากลางคืน เพราะมันอ้อมและเงียบเกินไป แต่เพราะเขาอยากถึงบ้านเร็ว จึงเลือกใช้ถนนเส้นนี้ประจำ จนแทบจะชินกับบรรยากาศที่เงียบวังเวงและมืดสนิท สองข้างทางเต็มไปด้วยโกดังร้าง อาคารที่ปิดตายมานาน และต้นไม้ขึ้นรกเรื้อ ไฟถนนหลายดวงเสีย ทำให้แสงไฟกระพริบเป็นจังหวะจังหวะ ดูคล้ายเงาคนยืนเรียงรายอยู่ตลอดทาง คืนนั้น เวลาประมาณเกือบเที่ยงคืน เขาเลิกงานช้ากว่าปกติ ถนนทั้งเส้นว่างเปล่า ไม่มีรถคันอื่นเลยแม้แต่คันเดียว เขาเปิดเพลงคลอเบาๆ พยายามขับไปตามปกติ แต่จู่ๆ ก็รู้สึกขนลุกวาบขึ้นมาโดยไม่มีสาเหตุ เหมือนมีใครกำลังจ้องมองอยู่จากความมืด ไฟหน้ารถส่องไปข้างหน้า เผยให้เห็นเงาร่างหนึ่ง ยืนอยู่ริมถนนด้านซ้าย ร่างสูงโปร่ง ผมยาวปลกหน้า ใส่ชุดขาวซีดเหมือนคนป่วยในโรงพยาบาล เขาชะลอรถลงเล็กน้อย แสงไฟหน้ารถส่องชัดขึ้น หญิงคนนั้นยืนก้มหน้า ไม่ไหวติง เหมือนรออะไรบางอย่าง หัวใจเขาเต้นแรง มือที่จับพวงมาลัยเริ่มสั่น ความคิดแรกแวบเข้ามาในหัว นี่มันไม่ใช่คนธรรมดาแน่ๆ แต่ในเสี้ยววินาทีที่กำลังจะขับผ่าน ร่างนั้นกลับหันขวับมาทางรถ ดวงตาขาวโพลน จ้องมองตรงเข้ามาเต็มๆ
หัวใจเขาแทบหยุดเต้น เมื่อดวงตาขาวโพลนคู่นั้น จ้องตรงมาที่เขาอย่างไม่กระพริบ เขารีบเหยียบคันเร่ง รถพุ่งทะยานไปข้างหน้าอย่างแรง ทิ้งร่างหญิงชุดขาวไว้เบื้องหลัง แต่ไม่กี่วินาทีต่อมา ก็ได้ยินเสียงดังตึ้ง คล้ายมีบางอย่างกระแทกฝากระโปรงรถอย่างแรง เขาสะดุ้งเฮือก หัวใจเต้นแรงจนแทบทะลุอก สายตาจับจ้องไปที่กระจกมองหลัง แต่ถนนเบื้องหลังกลับว่างเปล่า ไม่มีแม้แต่เงาของใคร มือเขาเริ่มสั่นเทา เหงื่อผุดออกเต็มหน้าผาก แต่ก็ยังพยายามขับต่อไป พยายามบอกตัวเองว่าอาจเป็นแค่ภาพลวงตาหรือความเหนื่อยล้า แต่ไม่นาน กลิ่นสาบคาวๆก็ลอยอบอวลเข้ามาในรถ คล้ายกลิ่นเลือดสด เขารีบกดปุ่มปิดช่องแอร์ แต่กลิ่นกลับแรงขึ้นเรื่อยๆ ลมหายใจเริ่มติดขัด เขาเหลียบมองกระจกมองหลังอีกครั้ง และสิ่งที่เห็นทำให้แทบช็อก ร่างหญิงชุดขาว นั่งก้มหน้าอยู่บนเบาะหลัง ผมยาวรุยร่ายปิดหน้า มือซีดซีดวางอยู่บนตัก เลือดไหลหยดลงบนเบาะทีละหยด แดงสดจนเห็นชัดในความมืด เขากัดฟันแน่น พยายามไม่หันไปมองตรงๆ มือสั่นเทาจับพวงมาลัยไว้แน่น ใจเต้นแรงจนแทบเป็นลม อยู่ๆ หญิงคนนั้นค่อยๆเงยหน้าขึ้นช้าๆ ดวงตาขาวโพลน ปากแสยะยิ้มกว้างผิดรูป ก่อนจะกระซิบเบาๆ ว่าไปด้วย ได้ไหม
หลังจากได้ยินเสียงกระซิบ ไปด้วย ได้ไหม ขนทั่วร่างเขาลุกสู้ทันที หัวใจเต้นแรงจนแทบทะลุอก เขาพยายามไม่หันไปมองด้านหลังอีก สายตาจับจ้องไปที่ถนนตรงหน้า มือกำพวงมาลัยแน่นจนเหงื่อซึม เหยียบคันเร่งเพื่อหนีให้เร็วที่สุด ถนนในยามดึก เงียบวังเวงผิดปกติ ไฟถนนบางดวงติดติดดับดับๆ เงาต้นไม้สองข้างทางโยดไหวตามแรงลม ดูคล้ายเงาคนกำลังเดินตามขนาบรถ เขาหายใจหอบแรง ในหูได้ยินเสียงหัวเราะเบาๆ ดังมาจากเบาะหลัง <laughs>
<laughs> ช้าๆ เนิบๆ แต่ชัดเจน เหมือนกำลังหัวเราะเยาะในความกลัวของเขา เขาตัดสินใจหักรถเข้าข้างทาง จอดสนิททันที หวังจะเปิดประตูวิ่งหนีออกไป แต่พอเอื้อมมือไปที่มือจับประตู กลับพบว่ามันล็อกแน่น ทั้งที่ไม่ได้กดล็อกเอง เสียงหัวเราะดังใกล้ขึ้น ตามมาด้วยเสียงเคาะกระจกเบาๆ ก๊อก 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 เขาหันไปมองข้างตัว และเกือบหยุดหายใจ หญิงชุดขาวคนนั้น ตอนนี้นั่งอยู่บนเบาะข้างคนขับเรียบร้อยแล้ว เธอเอียงคอมองหน้าเขา ผมยาวปรกบางส่วนลงมาครอปาก ดวงตาขาวโผลนยังคงจ้องไม่กระพริบ ปากเธอค่อยๆขยับ พูดเสียงแผ่วเบา หนาว หนาวเหลือเกิน เขาตกใจจนตัวสั่น รีบพนมมือท่องบทสวดที่พอจำได้ เสียงสั่นเครือแทบไม่เป็นถ้อยคำ แต่ยิ่งเขาสวด เธอกลับหัวเราะดังขึ้น <laughs> เสียงหัวเราะสะท้อนก้องไปทั่วรถ จนเขารู้สึกเหมือนโลกทั้งใบเหลือเพียงเขาและเธอ ทันใดนั้น ไฟหน้ารถก็ดับลงกระทันหัน ความมืดสนิทเข้ามาโอบล้อม เขาแทบไม่เห็นอะไรตรงหน้า มีเพียงเงาร่างหญิงชุดขาวที่ขยับเข้ามาใกล้เขาเรื่อยๆ เธอเอื้อมมือซีดๆมาวางบนต้นขาของเขา เย็นเฉียบเหมือนน้ำแข็ง เลือดในกายเขาเย็นวาบ หัวใจเต้นแรงจนเจ็บหน้าอก เขาตัดสินใจสุดท้าย กดรีโมทเปิดประตูรถทันที ประตูด้านคนขับเปิดออก เขาพุ่งตัวออกจากรถอย่างไม่คิดชีวิต เมื่อหันกลับไปมอง รถทั้งคันยังจอดนิ่งอยู่ในความมืด แต่บนเบาะหลัง เขาเห็นหญิงชุดขาวมากกว่าหนึ่งคน มีทั้งเด็ก ผู้หญิงและชายแก่ ทุกคนมีดวงตาขาวโผลนกำลังนั่งเบียดกันแน่นในรถ จ้องมาที่เขาเป็นตาเดียว เขาช็อกจนตัวสั่น รีบวิ่งออกห่างจากรถ เท้าวิ่งบนถนนร้าง มีเพียงเสียงหัวใจที่เต้นแรง และเสียงฝีเท้าใครบางคนวิ่งตามมาติดๆ ก๊อก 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 แต่พอหันกลับไปมอง ถนนกลับว่างเปล่า ไม่มีใครตามมาเลย มีเพียงเงาต้นไม้โยกไหวในสายลม และความมืดที่โอบล้อมรอบตัว
เขายืนหอบหายใจแรง เหงื่อท่วมทั้งตัว ใบหน้าซีดเผือด จนแทบไม่มีสีเลือด ถนนตรงหน้า เงียบสงัด ราวกับไม่มีสิ่งมีชีวิต มีเพียงแสงไฟถนนที่ติดติดดับดับๆ ให้ความสว่างเลือนราง เหมือนจะพาเขาลึกเข้าไปในความมืดมากกว่า จะให้ความปลอดภัย เขาก้าวช้าๆไปข้างหน้า แต่ทุกก้าวกลับหนักอึ้ง เหมือนร่างกายไม่อยากเดินต่อ ลมหายใจยังสั่นเครือ หัวใจเต้นผิดจังหวะ ราวกับจะขาดออกเป็นเสียงเสียง เสียงรองเท้ากระทบพื้นถนน ก๊อก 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 ดังก้องอยู่ในหู แต่ที่น่าขนลุกคือ มันไม่ใช่เสียงของเขาคนเดียว เหมือนมีอีกก้าวเดินขนานอยู่ด้านหลัง เว้นจังหวะหายใจ เว้นจังหวะก้าว สอดประสานกับฝีเท้าของเขาอย่างพอดี เขาชะงักกึก กลืนน้ำลายลงคออย่างยากลำบาก ค่อยๆหันหลังกลับไปช้าๆ ถนนว่างเปล่า ไม่มีใครอยู่ตรงนั้น แต่ทันใดนั้น เสียงลมหายใจดัง ฮืด ฮืด ดังชิดข้างหู จนรู้สึกได้ถึงลมเย็นที่เป่าออกมา เขาสะดุ้งเฮือก หันขวับไปทันที แต่ข้างกายกลับว่างเปล่า เขารีบวิ่งไปข้างหน้า วิ่งทั้งที่แรงขาแทบหมด วิ่งทั้งที่หัวใจเต้นรัวไม่หยุด แต่ยิ่งวิ่ง ถนนก็เหมือนยาวขึ้นเรื่อยๆ ไม่มีที่สิ้นสุด อาคารร้างสองข้างทาง มืดทึบเหมือนมีเงาคนยืนเรียงราย ทุกเงาขยับตามสายตา ไม่ว่าจะหันไปทางไหน เขาก็ยังเห็นเงานับสิบ ยืนจ้องมองเขาอยู่เงียบๆ ความกลัวกัดกินสติ จนเขาเกือบทรุดลงกับพื้น แต่แล้วเขาก็เหลือบไปเห็นไฟสลัวสลัวไกลออกไป เหมือนเป็นเพิงขายน้ำเก่าริมถนน เขารีบวิ่งตรงไปโดยไม่คิดชีวิต หวังเพียงจะเจอคนจริงๆสักครั้ง ที่จะช่วยยืนยันว่า เขาไม่ได้ติดอยู่ในฝันร้ายเพียงลำพัง แต่เมื่อเข้าไปใกล้ เขากลับเห็นร่างผู้หญิงคนหนึ่ง นั่งอยู่บนเก้าอี้ไม้พังหน้าเพิงน้ำ ใส่ชุดขาวซีด ผมยาวปรกหน้า นั่งนิ่งไม่ไหวติง หัวใจเขาแทบหลุดออกมา เมื่อผู้หญิงคนนั้นค่อยๆ เงยหน้าขึ้นช้าๆ ช้าๆ ดวงตาขาวโพลน จ้องตรงมาที่เขาอีกครั้ง
ร่างหญิงชุดขาว เงยหน้าขึ้นช้าๆ ดวงตาขาวโพลน จ้องตรงมา รอยยิ้มแสยะ ปรากฏบนใบหน้าซีดเผือด เขายืนตัวแข็ง ขาไม่ขยับราวกับถูกตรึงไว้ ลมหายใจติดขัด จนแทบจะเป็นลม หญิงชุดขาวคนนั้น ค่อยๆลุกขึ้นจากเก้าอี้ไม้ ก้าวช้าๆ เข้ามาใกล้ ทุกก้าวที่ย่างมา เสียงไม้แห้งกรอบใต้เท้า ดัง กรอบ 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 ทำให้หัวใจเขาสั่นไหวตามทุกจังหวะ เขาพนมมือไหว้ น้ำตาไหลออกมาโดยไม่รู้ตัว พูดเสียงสั่นเครือ ผมไม่รู้เรื่อง อย่าตามผมเลย แต่เสียงของเธอ กระซิบกลับมาเบาๆ อยู่ด้วยกัน ตลอดไป ทันใดนั้น ไฟถนนรอบๆก็ดับวูบ ความมืดปกคลุมทุกอย่าง เขาหลับตาแน่น ร่างกายสั่นสะท้านจนแทบทรุด เมื่อกล้าเปิดตาขึ้นอีกครั้ง เพิงน้ำหายไป หญิงชุดขาวก็หายไป ถนนกลับว่างเปล่า เงียบสนิท เขายืนหอบหายใจแรง ก่อนจะรวบรวมเรี่ยวแรงทั้งหมด รีบวิ่งไปที่รถของตัวเองที่จอดทิ้งไว้ไม่ไกล ประตูรถยังเปิดค้างอยู่ แต่เมื่อก้าวขึ้นไปนั่ง กลับพบรอยเลือดเลอะอยู่เต็มเบาะหลัง เลือดสดๆ ที่ยังหยดลงกับพื้นช้าๆ แต่ไม่มีใครอยู่ตรงนั้นเลย เขาสะดุ้งโผนออกจากรถทันที ยืนหอบหายใจ ตัวสั่นงันงก ก่อนจะตัดสินใจ ไม่กลับไปแตะรถคันนั้นอีก เดินตรงออกไปหาถนนใหญ่ด้วยเท้าเปล่า และเมื่อถึงเช้า เขากลับไปที่จุดเดิมพร้อมคนรู้จัก รถของเขายังอยู่ตรงนั้น แต่ไม่มีร่องรอยเลือดแม้แต่น้อย ตั้งแต่นั้นมา เขาไม่เคยใช้ถนนเส้นนั้นอีกเลย และทุกครั้งที่ใครพูดถึง ภาพหญิงชุดขาวที่จ้องมาด้วยดวงตาขาวโพลน ก็ยังติดตา ไม่เคยลบเลือน ถนนเส้นนี้ อาจยังคงมีบางสิ่งเฝ้ารออยู่ ในความมืด เงียบ รอใครสักคนขับผ่านมาอีกครั้ง
เรื่องเล่านี้เป็นประสบการณ์จริงที่ชายคนหนึ่งได้เผชิญบนถนนร้างในกรุงเทพ ถนนที่กลางวันเต็มไปด้วยผู้คน แต่กลางคืนกลับเงียบวังเวง จนเหมือนเป็นอีกโลกหนึ่ง
สิ่งที่เขาได้พบเจอ ไม่ว่าจะเป็นหญิงชุดขาว เสียงหัวเราะ กลิ่นคาวเลือด หรือแม้กระทั่งภาพเงาที่นั่งอยู่บนเบาะหลัง ล้วนเป็นสิ่งที่ยังคงติดตา และฝังลึกอยู่ในใจเขาจนถึงทุกวันนี้ เรื่องนี้อาจทำให้เราได้ตระหนักว่า บนถนนเงียบๆในยามค่ำคืน ไม่ได้มีเพียงรถที่วิ่งผ่าน แต่อาจมีบางสิ่งที่เราไม่อาจอธิบายได้ ยังคงเฝ้ารอและวนเวียนอยู่ไม่ไกล ครั้งหน้า หากคุณต้องขับรถคนเดียวผ่านถนนเปลี่ยวในยามดึก ลองเหลือบมองกระจกหลังสักนิด เพราะคุณไม่มีทางรู้เลยว่า เบาะหลังของคุณนั้น มีแค่คุณนั่งอยู่คนเดียวจริง ๆ หรือเปล่า ขอบคุณที่รับฟังจนจบครับ หากคุณชอบเรื่องเล่าหลอนๆแบบนี้ อย่าลืมกดติดตามช่องเรื่องเล่าสยองขวัญ เพื่อไม่พลาดทุกค่ำคืน ที่เราจะพาคุณไปรับฟังประสบการณ์จริง ที่จะทำให้คุณขนลุกจนไม่กล้านอนเพียงลำพังอีกต่อไป